ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 31 กรกฎาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมใหญ่นะฮะ Connecticut Sun ครับวันนี้เปิดบ้าน ต้อนรับการเยือนของ Minnesota Lynx ครับโดยเจ้าบ้าน Connecticut Sun ครับตอนนี้รั้งอันดับ 1 ของ Eastern Conference ครับ ลงเล่นทั้งหมด 24 เกมครับชนะ 18 แล้วก็แพ้ไปแค่ 6 เกมเท่านั้นครับอัตราการชนะหรือ win rate อยู่ที่ 75%ครับฤดูกาลนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ จะได้ดวลกับ Minnesota Lynx ครับทีมที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ครับลงเล่น 25 ชนะ 12 แพ้ 13 ครับ win rate อยู่ที่ 48%ครับแต่ก็ชนะมาหลายเกมรวดครับโดย 5 ผู้เล่นครับชุดแรกของ Connecticut Sun ครับคาดหมายว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงครับมีการ์ด 2 คนประกอบไปด้วยทิฟฟานี่เฮสครับและนาทิชาเฮดิแมนครับส่วน forward 2 คนวันนี้ครับเป็นอลิซาโทมัสครับกับมหาเทพแม่ทัพอย่างดีวันน่าบอนเนอร์ครับ และเซนเตอร์คุมวงในครับรับบทโดยเบรนนาโจนส์ครับคอย rebound ใต้แป้นแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับเราไปดูผู้เล่นของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับทางด้านมินเนโซตาลินส์ครับประกอบไปด้วย 5 ผู้เล่นตัวจริงครับตำแหน่งการ์ด2คนเดมอนมิลเลอร์ครับกับทางด้านเคลล่าแม็กไบรครับตอนนี้ก็ถือว่าผลงานก็ยังอยู่ในระดับมาตรฐานทั้งคู่ครับแล้วก็มีการ์ดอีกหนึ่งคนอย่างเลนซี่อาเลนครับเป็นตัวสอดแทรกครับส่วนฟอร์เวิร์ด2คนครับแม่ทัพอย่างนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับเกมที่แล้วเล่นอย่างยอดเยี่ยมครับรวมถึงดอกก้าจูแฮสครับซึ่งจะคอย rebound ใต้แป้นควบตำแหน่งเซนเตอร์ไปด้วยครับ เอาละฮะก่อนไปวิเคราะห์ก่อนเกมในวันนี้ครับไปดูผู้เล่นที่เป็นแม่ทัพของทั้ง2ทีมครับฝั่งเจ้าบ้าน Connecticut Sun ครับเป็นดีวาน่าบอนเนอร์เจ้าเก่าครับ ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่อเกมอยู่ที่ 18.8 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 43%มีการ rebound 5.4 ครั้งต่อเกมครับแล้วก็มีแอสซิสต์อีก 2.2 ครั้งครับ จะได้เทียบกับทางด้านนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับซึ่งเป็นแม่ทัพของมินเนโซตาลินส์ครับโดยเกมล่าสุดก็ยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับค่าเฉลี่ยการทำแต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้อยู่ที่ 21.8 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 48%มีการ rebound ถึง 7.9 ครั้งต่อเกมครับถือว่าไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็ยังมีแอสซิสต์อีก 2.5 ครั้งต่อเกมครับนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรครับที่จะทำให้มินเนโซตาลินส์ครับเป็นอีกทีมที่น่ากลัวในรอบเพลย์ออฟครับ เอาละฮะไปดูทัศนะของจารย์เจในเกมนี้ครับมินเนโซตาลินส์ครับเพิ่งโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับพลิกล็อกชนะนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ได้ครับก็เป็นทีมอันดับหนึ่งของ Eastern Conference ครับวันนี้จะได้มาเจอกับทางด้าน Connecticut Sun ครับซึ่งก็อยู่ในระดับเดียวกับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ผมชอบซันมากกว่าเชื่อมั่นในดิวาน่าบอนเนอร์ครับว่าจะดับซ่าทางด้านมินเนโซตาลินส์ได้ครับยืนฝั่งซันครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ